ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า TikTok คืออะไร ตอนนั้น TikTok วันเดียวนะคนดูเป็นล้านโอ้โหตื่นเต้นมากตอนนั้น นะ เฮ้ยไอ้น็อตเอามาเฮ้ยหลวงตาดูสิใครเอาไปลงเนี่ย ส่งให้เฮ้ยมึงโหลด TikTok มาให้กูสิ เออ เราทำไม่เป็นหรอกเขาจะเราจะเข้าไปดูเฉพาะตัวเองดูก็หลายหลายวิวแล้วเออ นี่นี่เห็นไหมโอ้มันเป็นไปได้เนาะคนดูอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ตอนตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ตอนพีคที่สุดตอนไปใต้ จำได้ไหมมีคลิปหนึ่งที่อยู่ ปรานบุรีเออคลิปนั้นมันพะยะค่ะเฉพาะคอมเมนต์ก็ว่าสามหมื่นมั้งอะ <laughs> เออ จริงๆ คนดูหลายแสนอะเฉพาะไอ้ YouTube อะโอ้ นะคลิปนี้มันเลยเนาะนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นขึ้นมา เนาะธรรมะที่เราพูดเนี่ย เนาะเราไม่ได้พูดด้วยความสงสัยนะ เราพูดสิ่งที่เราเป็น เนาะเออพูดสิ่งที่เราเป็นเราพูดสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่นะ ส่วนคนอื่นหลวงตาไม่รู้หรอกอาจารย์ตะวันจะเป็นยังไงหลวงตาก็ไม่รู้หรอกหลวงตาก็ต้องถาม เห็นไหมครั้งแรกที่หลวงตาถามอาจารย์ตะวันเนี่ยจำได้ไหม
ที่เกาะเต่า
อยู่บนเรืออยู่บนเรือ จะไปเกาะเต่าเออเฮ้ยเป็นยังไงอย่างเงี้ยเป็นยังไงภายในเป็นยังไง อาจารย์ตะวันก็เลยเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออ มาพูดไม่นั่นแหละ อะ แค่นั้นแหละเพราะทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาไม่ไม่ไม่ได้รู้จักหรอกเนาะ แต่ตัวเองเนี่ยรู้จักตัวเองดี เนาะรู้จักดีว่าตัวเองเป็นยังไง นะ ในปัจจุบันนี้เป็นยังไง <coughs> บาปกรรมทั้งปวง เนาะไม่กี่ไม่มีจะไปพูดถึงเรื่องกฎหมายเลยแม้แต่ที่เป็นบาป อกุศลเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ทำยี่สิบยี่สิบ กี่ปีวะสี่สิบสองปีพศสองพันร้อยสี่สิบสองที่หลวงตา หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม เนาะอ่ะ ท่านรวมรวมแล้วก็กี่ปีวะสี่สองปีนี้หกเก้าเอาผู้คนเก่งเลข
เก่งเลขตกเลขเลยผม
เอา บอก เอามันจะจักปี ฮะ กี่ปีวะ
สี่สิบสี่สองยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปีที่หลวงตาเนี่ยหันหน้า เข้าสู่ทางธรรมนี่เห็นไหม ไม่น้อยนะอ่ะเห็นไหมพยายามหาทางแก้ไขหาทางแก้ไขตัวเองหาวิธีที่จะ ลดละ อารมณ์กิเลสตัณหาของตัวเอง ทุกวิถีทาง ไม่ว่าถ้ำไหนภูไหน นะ เป็นโยมก็เป็นพระขาวนะเป็นพระขาวเคยไปอยู่วิเชียรบุรีอยู่เขาเทพสถิตเป็นโยมนะเป็นพระขาว ไม่ใช่ไปอยู่วันสองวันนะไป ไปอยู่เป็นเดือนสองเดือนอยู่ป่าช้าอยู่อะไรเงี้ย อ่ะอยู่คนเดียวนะเออ ไปถึง บึงสัมพันธ์ อำเภอบึงสัมพันธ์ เพชรบูรณ์ เห็นไหมก็ไปอยู่ถ้ำ ถ้ำอะไรสัต เขาสัจธรรมเนี่ยแหละ แต่อยู่อยู่ในถ้ำไม่ได้ ค้างคาวมันเยอะ นะ ขี้ค้างคาวอ่ะกลิ่นมันโอ้โห และถ้ำนั้นก็จะมีลิงตัวหนึ่งลิงมีตัวเดียวตัวผู้ ชาวบ้านก็จะกลัวลิงตัวเนี้ยถ้าลิงตัวนี้ลงมาเขาบอกจะเกิดอาเพศอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีความเชื่อนะ อยู่ถ้ำอยู่ถ้ำสัจธรรมอะไรนี่นะ สัจธรรมเทพนิมิตเออไปอยู่หลายเดือนกัน อ่ะ นี่เห็นไหม มุ่งหน้าเข้าสู่แดนธรรมจริงๆนะ เห็นไหมแต่ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยจนปีเนี่ย ห้าแปดปีห้าแปด สิบแปดกุมภา ปีห้าแปด นะ นี่เวลาหกโมงสิบแปดนาฬิกา กว่านิดนิด นะอ่า หลวงตาค่อยค่อยตายน็อกน็อกน็อกตัวเอง shutdown ตัวเองเขาเรียก shutdown ตัวเองปิดสวิตช์ตัวเอง แต่ครูบาอาจารย์ที่เห็นที่อยู่ดูแลเราอยู่นะ เนาะท่านไม่รู้ท่านก็มาจับแขนท่านก็จะแอบไปดูเรานะหลวงตาเคยพูดหลายครั้งว่าเรา ไม่ได้ล็อกประตูนี่คือความผิดพลาดตัวหนึ่งเพราะนิสัยเราไม่เคยล็อกประตูล็อกประตูกุฏิ ประตูห้องถ้าเราล็อกคงไม่เกิดเหตุการณ์นี้เพราะเราไม่ล็อกประตูพอเรา เนี่ยนิ่งอาจารย์ไปส่องเห็นเรานิ่งไม่อะไรนะ ท่านก็เลยเข้าไป เข้าไปแล้วก็ไปจับตัวเราเขย่า
นอนอยู่บ่ผม เย็นปะ
ฮะ
โตโตเย็นปะผม
ไม่
โตอุ่น
ไม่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 รู้หรอกตอนนั้นแต่ว่าไม่ได้จับตัวตัวเองคือนอนนิ่งแต่ว่า ครูบาอาจารย์ก็จะจับแขนเขย่าจับขาเขย่าจับตัวเขย่า แล้วก็ดูลมดู หัวใจดูชีพจรเปิดม่านตาใส่ไป แล้วก็ท่านก็เรียกคนแถวนั้นมาคนรู้จักกันแล้วก็โทรไปหาคนนั้นคนนี้ ให้ <coughs> เอาเจ้าหน้าที่มานะมันก็ตัดสินใจก็ได้ยินเขาคุยกันนะ ว่าอาจารย์ศิลป์สิ้นแล้วตายแล้วว่างั้น นะ คือเราไม่หายใจ นะนี่คือความผิดพลาดที่ท่าน นะทำไมถึงว่าผิดพลาดเป็นผิดพลาดของเราที่ไม่ล็อกประตูที่จริงเราไม่ได้ตายหรอก เนาะเราเรียกว่าปิดสวิตช์ดีกว่าดับดับตัวเองดับ เพราะว่า ท่านมาจับตัวเนี่ย เราก็รู้หมดท่านมาท่านพูดอะไรก็ได้ยินนะ ได้ยินแต่ การรู้ การได้ยินมันผิดปกติสำหรับคนทั่วไปคือยังไงรู้ตัวนี้ มันรู้ โดยไม่บวกกับอะไร ไม่บวกแม้กระทั่งเสียงไม่บวกแม้กระทั่งกายเราคือรู้อยู่เฉยๆฮะรู้ตัวเนี้ยไม่มีสัญญาไปแปลงสัญญาณในเสียงในคำพูด ที่ได้ยิน ว่า อะไรคือเฉยๆคือ เด็กโดอยู่เงี้ยตั้งมั่นอยู่เงี้ยรู้อยู่เดียวๆเลยฮะ อยู่อย่างนั้นแหละ สิบกว่าชั่วโมงถ้า หลวงตาปิด ประตูหลวงตาคิดว่า จะอยู่ได้หลายวันอยู่เนาะอันนี้อยู่ได้ ประมาณสิบกว่าชั่วโมงจนประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็ ความรู้สึก กลับมาที่มือก่อนความรู้จนรู้สึกกลับมากลับมาก็ ความรู้สึกก็เต็มกายแล้วก็ ลุกขึ้นมา ชัดเจนแจ่มแจ้งมาเห็นไหม สิ่งที่เป็นวันนั้น ความรู้สึก กับกับ กับผิดแปลกไปกับการปฏิบัติธรรมมาหลายเกือบยี่สิบปี สิบกว่าปีเพราะเราไม่คิดไงเอ้าใช่เลยทีเนี้ย เนาะ ปีห้าแปดเนี่ยวันตรุษจีนพอดีวันที่สิบเก้าเพราะเราดับดับวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นวันตรุษจีนทำไมถึงว่าเป็นวันตรุษจีนเพราะได้ยินเสียงประทัดเพราะอยู่ชลบุรีไงเสียงประทัดแล้วก็เสียงขิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ นี่แหละแต่มันแปลกที่เสียงประทัดเอ้ยเสียง อะอะไรเนี่ยต่างๆนานาเนี่ย มันมันไม่รู้สึก ที่จะให้ทำให้เราแต่ได้ยินอยู่นะแต่ ความรู้สึกของเรากับ ผิดแปลกไปคือเสียงพวกนั้นไม่สามารถที่จะ จะมาทำให้เรารำคาญอะไรได้อย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องแต่ว่ามัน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 มากกว่านั้นแหละแต่ไม่รู้จะอธิบายประมาณนี้ นั่นคือวันที่สิบเก้าเรากลับเชื่ออยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของพระสิ้นคิดก็ได้ วันนั้น เนาะแต่ว่าสำหรับลมหายใจเนี่ยยิ่ง อัศจรรย์พันลึกกว่านี้เนี่ย เออ แค่เรานั่งหายใจเบาๆนี่เย็นไปทั่วอากาศเลย จริง เย็นมาก พอถึงตีหนึ่งตีสองเนี่ยเราเดินออกมาเดินออกจากกุฏิไปลานแล้วก็แผ่เมตตากลางคืนผันหน้าไปสี่ทิศแผ่เมตตาอยู่นะไม่รู้ไปหัดมาจากไหนจะไปทำเองมันเป็นอัตโนมัตินะ อยู่อย่างนั้นประมาณ เกือบสี่วันหรือมากกว่านั้นตอนนั้น เนาะนี่คือ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หลวงตาก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังหรอกเมื่อก่อนเออครูบาอาจารย์ว่าตายแล้วฟื้นอะไรเราก็ไม่ไปปฏิเสธแล้วก็เออตายผมตายแล้วอะไรประมาณแต่ทำไมถึงว่า หลวงตาเหนื่อยทำไมต้องได้หอบปีก พ่อหลวงตาเนี่ยอดข้าวอดข้าวเยอะมากกินไม่กินข้าวแล้วก็ไม่หลับไม่นอนเป็นเป็นเกือบสองเดือน น้ำหนักแปดสิบเจ็ดเหลืออยู่สี่สิบกว่าโลมันก็เลยไม่มีแรงอันนี้ แต่ ต้องหิ้วปีกครูบาอาจารย์ต้องหิ้วปีกแล้วก็เอาไปพิงไว้อ่ะประมาณนี้อ่ะแล้วนอนอยู่ต้อง ค่อยๆเอากูโคส มาหยอดหยอดเพื่อเรากินกินอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็ได้ยินตอนกลางคืนมาก็จะมีคนเอาเอาอะไรวะ เราช่องหรือเต้าส่วนอะไรเนี่ยมาหยอดน้ำตาลนะให้น้ำตาลก็นอน กินแต่ไม่ค่อยพูดไม่พูดกับใครส่วน โยมแม่หรือญาติก็เอาไปส่งโรงพยาบาลแทบทุกวันเอาเป็นบ้าหรือตายอะไรแบบนี้ ครูบาอาจารย์ก็เลยว่าพระองค์นี้มัน error มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดคือเขาคิดว่าเราตายฟื้นแล้วมัน error ที่เราไม่พูด เราก็เลยเออเราก็สิ้นคิดจริงๆเนาะประมาณนี้นี่คือผลจากความเพียรผลของที่เราแต่เราอาจจะแปลกกว่าทุกทุกคน นะ เป็น นิสัยเป็นบุพกรรมของเราเราว่าเนาะ เออ ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ด เต็มๆเนาะเข้าปีที่สิบสอง นะ เห็นไหมตั้งแต่ปีห้าแปดเนาะแต่ว่าเราปฏิบัติธรรมมาแต่ปีสี่สอง เนาะก็ถือว่า ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนเลย เนาะ ที่เราตัดสินใจ เดินตามรอย พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า เนาะ อานาปานสติเนี่ย เนาะ มีอานิสงส์ใหญ่มาก นะไม่ต้องไปรู้อะไรหรอกรู้แค่ลมก็พอ อ้าวก็ทำงานไหนก็พูดถามอะไรก็ได้สนทนานะเนาะกินแรงคนแก่ นั่นแหละ ก็เป็นที่มาของวันที่สิบแปดเนาะเป็นวันไม่ใช่วันเกิดวันเกิดหลวงตา เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะอายุหกสิบสามน่าจะศูนย์เจ็ดแล้วก็หกสามเนาะได้ทั้งล่างบนแห เนาะนั่นแหละเป็นที่มานะเป็นที่มาของ พระสิ้นคิดและหลวงตาก็เข้าไปเก็บตัวอีกห้าปีหลังจากนั้น เนาะในป่าเพื่อดูรายละเอียดและถือโอกาสพักด้วยเพราะว่าเราฟื้นฟื้นตัวด้วยร่างกายเรา นะมัน อ่ามันมันบอบช้ำเยอะเราใช้งานมันหนักมากช่วงทำความเพียรไงต้องรอฟื้น ฟื้นฟื้นฟูมัน เห็นไหมเออ เราต้องรักษามันไว้เพื่อใช้งานอยู่มันหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่ต่อโลกเนาะเออประมาณนี้ น้ำหนักก็ค่อยเพิ่มขึ้นถึงห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ประมาณนี้อ่ะ หลวงตาในตัวไหม้เลยนะผอมไหม้เลยพื้นเท้าเนี่ย หนาสังเกตสมัยก่อน เนาะ ดำ ไม่ใช่ดำละเขียวเลยเออ คือหนักมาก หนักมากทุกหนักมากความเพียรหนักมาก เนาะ เห็นไหมเออ เพราะฉะนั้น หลวงตาขอรับประกันอ่ะรับรอง ว่าธรรมะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ผู้สมควรแก่ธรรมผู้มีเป็นภาชนะผู้มีใจที่เป็นภาชนะรองรับ ธรรมอันละเอียดละเอียดลึกซึ้งเนี้ย นะ จะ ไม่ผิดหวังจะได้ถึงมรรคถึงผลแน่นอน อานาปานสติสมาธิที่พระพุทธเจ้า อ่า เป็น ชี้ทางขุมทรัพย์อันเลิศนี้เนาะหวังว่า ผู้ หวังพ้นทุกข์ดับทุกข์วิธีดับทุกข์นะอ่าจงมั่นใจได้เลยเนาะ ว่า มีผลแน่นอนไม่เคยล้าสมัย ธรรมะนี้ วันนี้นิมนต์อาจารย์ตะวันมาสนทนาธรรมมานั่งเฉยๆดีนะไม่เอาครูบาชัยมานั่งตรงนี้นะอันนั้นก็นั่งเฉยๆถ้าอยู่หน้ากู นะเนาะกินแรงคนแก่ เนาะ ทีนี้หลวงตาเขาถือว่าเหลือสองนาทีให้อาจารย์ตะวันพูดนะเนี่ยหลวงตาเหลือสองยี่สิบแปดแล้ว
สาธุ
เอาแล้วสองนาทีสาธุแล้วนะอ้าว นี่โอ้มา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 ลองนัดสีอินเนาะมาแล้วกูว่ากูดำแล้วกูไม่ดำเท่ามันนะมองอย่างนี้กูว่าเออ นี่ ทหารของประชาชนนี่เห็นไหม เนาะลองนัดซีอินเนาะเออ เนาะอาจารย์ตะวัน ฝากตัวเป็นศิษย์เลย จะได้อยู่สักสองสามล้านอยู่คือเดือนมีนาเนี่ยว่าจะไปทำอะไรให้มันเสร็จ จะใช้เงินอยู่ประมาณสองล้านกว่ามั้ง ผมเลยบอกว่าเอ้ยสาธุครับเอาจัดอาสนะหน่อย นะ เอามากับพระด้วยเลยนะมึงหาอาสนะหน่อยเร็วๆๆนิมนต์นิมนต์เนาะ อ่าเนาะเออ นะว่าจะ อ่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากทำว่างั้นอยาก มีเงินใช้ประมาณประสองล้านกว่า ไม่เกินสามล้านหลวงตาก็เลยว่าเออ ปกติหลวงตาไม่รับพระป่าไม่จัดพระป่าหลวงตาก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช่วยหา เนาะเนาะเอาอย่างเงี้ยกันละกูล้านหนึ่งอาจารย์ตะวันล้านหนึ่ง เนาะ อ่าโอเคเดือนมีนานะ
ผม
หรือจะเอามาก่อนก็ได้
ให้หานะผม
เออก็ได้ได้ได้ให้เวลา อ่าประมาณเฮ้ยสิบห้ามีนาฮะ เจ็ดมีนาแต่แต่กูไม่จัดพระป่านะ แค่หาทุนเฉยๆ เพราะว่าหลวงตาไม่ไม่ไม่ทำพระป่าไม่รับพระป่าตั้งแต่ต้นที่นี่อ่า เพราะว่าเราไม่อยาก นั่นเนาะไม่ต้องทำพระป่าเนาะถือว่าใครอยากร่วมกับ อ่า ทหาร เนาะเป็นกิจกรรมของชายแดนเนาะเนี่ยกูก็จะหาละล้านหนึ่งนี่ล้านหนึ่ง
ผม
เนาะ เออได้สองล้านแล้วเออแต่ตอนนี้กูก็ยังไม่มี ที่เจ็ดมีนาเจ็ดมีนาก็เหลืออีกล้านหนึ่งเนาะ เนาะเออใครจะมาร่วมอีกก็ได้นะ แจ้งความประสงค์มา อีกคนละแสนสองแสนนี่รับไม่อันก็ได้เนาะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ไม่มีส่วนร่วมเนาะเอาไปทำเพื่อ อธิปไตย เนาะเรา อยากมีส่วนร่วม ใน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยเราเนาะ หลวงตาเคยพูดว่าเราทำสงครามแบบไหน แบบน้ำใจสงครามน้ำใจ ที่จะมอบให้ทหาร เนาะ เนี่ย หลวงตาวันนี้ร่วมกับอาจารย์ตะวันพุทธิเฮ้ยชายมีไหม ชายสองแสน ใช่สองแสน สองล้านสองเนาะวันที่เจ็ดเด้อ เอามาได้เวลาใช้แล้วเออประมาณนี้ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วเนาะอ่าเหลืออยู่แปดแปดแสนเหลืออยู่แปดแสนใครจะภาวนาไว้มีมีไหม หนึ่งแสนอ่ามีหนึ่งแสนเหลือเจ็ดแสนใครอีกเดี๋ยวไม่ได้ทำแล้วเว้ยเปรี้ยวหนึ่งแสนนี่เหลือหกแสน เฮ้ยมีอีกไหม เดี๋ยวกูจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงไม่ให้นัดร้องก็ได้ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอเนี่ยฝึกมามนแคนแก่นคุณ เหมือนพลเอกบุญสินไง นะใครนะ สาธิซ้อนหนึ่งแสนนี่สาธุเลย เฮ้ยเท่าไหร่แล้ว สอง สามสี่ห้าห้าแล้วเหลือห้าแสน มีอีกไหมโอนมาก่อนเลยก็ได้เด้อได้เวลาใช้แล้ว
เอามา
เนาะนี่หลวงตา บอกว่าวันที่เจ็ดนี้จะมอบให้ พลตรีนัสซีนวันที่เจ็ดมีนาเนาะ สามล้านบาทเนาะเออ อ่าเพื่อต่อยอดสิบห้าล้านหรือยังไงก็เรื่องของมันเพราะว่าเราได้ทำแล้ว เนาะถือว่าเราบ่อน้ำพระอินทร์เนาะได้มีส่วนร่วม เนาะ เอ่อกับ ทหาร ผู้รักษาอธิปไตย เนาะห้าแสนคงไม่ไม่ยากอีกแล้ว นะหรือเพิ่มอีกวะเอาให้มันเสร็จวันนี้เลยดีกว่าเหลือห้าแสนใครมีอีกเนาะ คงไม่มีแล้วล่ะกูว่าเนาะ โอเคเหลืออยู่ห้าแสนบาท เนาะเออ เมืองโบราณไม่เข้ามาเลยเนาะไอ้ปินมาไหมสมเด็จปินเงียบเลยกูว่าเข้า safe house แล้วขอสมเด็จปินเจ้าของเมืองโบราณเนาะเออก็คงมีส่วนร่วมเนาะ เออเนาะมาไหมคงไม่มีปัญหาหรอกเนาะเหลืออีกเนาะเหลืออีกสัก ถึงวันที่เจ็ดมีนาเนาะโอเคเออ เนาะ นี่เรียบร้อยไปเลยนะวันนี้ไอ้อะไรวะไอ้ พอค่าย อยากให้หลวงตาเป็นที่ปรึกษาเงินเดือนก็ไม่ได้โรงพยาบาลค่ายเออสรรพสิทธิ์นี่อีก้อยนี่เราพามา รับตำแหน่งที่ปรึกษาว่างั้นแต่ไม่มีเงินเดือน นะอย่างน้อยให้กูเดือนละ สามพันก็ยังดีนะเออ นะ ขาดอยู่ห้าแสน ไม่มีปัญหาเนาะ เออไม่มีปัญหาบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ออกคนละไม่ชีกูเนี่ยออกคนละออกคนละร้อยก็พอแล้วเงินห้าแสนเนาะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ตะวันหนึ่งล้านบาทครูบาฉายสองล้านบาทเฮ้ย สองแสนบาทขออภัย แล้วก็บอสเปี้ยวบอสเปี้ยวนะรถฟาร์มาซีหรือเลสฟาร์มาซีเนาะเออหนึ่งแสนบาทแล้วก็มิมี่ หนึ่งแสนบาทแล้วก็ สัสิธรหนึ่งแสนบาทเนาะ รวมกันแล้วก็สองล้านห้าแสนบาทเนาะเออแต่จะจะมอบวันที่เจ็ดเนาะแต่โอนมาก่อนก็ได้ช่วงนี้กูร้อนเงินอยู่ เพื่อกูได้หมุนมั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออยู่ห้าแสนเดี๋ยวจัดเนาะเดี๋ยวจัดเนาะ ครูบาชายคนเดียวเหลือเฟือแล้วได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยบอกบ่อยๆก็ได้ เนาะอ่าพรุ่งนี้ก็ อ่าคงได้อาจารย์ตะวันกลับพรุ่งนี้เนาะ กลับพรุ่งนี้เนาะกลับทำแจ้งเนาะ เออครูบานิกรก็คงกลับ กลับพรุ่งนี้เหมือนกันเนาะสองสามมื้อเออกับครูบา สารโรจน์อาจารย์สารโรจน์มาอยู่อยู่อยู่สักพักก่อนเนาะอยู่ด้วยกันก่อน จนหลวงพ่อบักอือนี่ไปไหนไม่ได้เนาะยามบักอือเหี่ยวปลูกบักอือฟักทองนั่นขยันมากเออโอ้ยขี่งัวลงข้าวเดียวสามตันสามสิบตันนี่หายเก็บข้าวเดียวนี้แล้วอย่างว่ากูลำเอียงด้วยนะเพจห้าว่ากูเอาไปล้ำลงเพจเก้า กูจะไปรู้เรื่องหรือ เนาะ ใจเย็นๆเนอะเดี๋ยวมาอีกเหลืออยู่ ห้าสิบตันว่างั้นปุ๋ยคอกเนาะ ปีนี้รู้สึกจะเหมาะสองหมื่นกระสอบปกติปีละหมื่นปีนี้เพิ่มมาอีกหมื่นกระสอบเพื่อจะปลูกต้นไม้ เนาะ เราต้องปลูกป่า <coughs> คืนพื้นป่าให้แผ่นดิน เนาะ ปีนี้เราก็จะจัดปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงของเราเนาะเหมือนเดิม นะ นะ คือหลวงตากำลังเตรียมแปลงไว้แล้ว ซื้อที่คืนจากชาวบ้านเขา มันหินมากหลวงตาก็เลยเอาดินเขาไปถมถมแล้วเอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็จะปลูก ก่อนฝนลงเนาะ ก็จะคืนพื้นป่าให้แผ่นดินเนาะ <coughs> วันนี้ก็สมควรเพราะอาจารย์ตะวันว่าอะไรนะเมื่อกี้ สาธุเออ อ้าวแค่นี้ก่อนเนาะสาธุ